อืม ไม่เอาแล้ว ไม่เอา อืม เกื้อเหนื่อยแล้วนะ เฮีย แกล้งเกื้อ
เฮียไม่ได้แกล้ง เฮียพูดจริงๆ
พูดจริงๆอะไรครับ
คืนนี้เฮียขอนอนกับหนูได้ไหม
อะไรจะขนาดนั้นนะเฮีย
หนูต้องเข้าใจเฮียนะ เฮียรอของเฮียมาตั้งหลายปี
อืม พอแล้วอืม ไม่เอา เฮีย
เฮียไม่อยากมั่นกับหนูแล้ว เฮียอยากแต่งงานกับหนู วันนี้เลย
แต่ที่อยู่กันทุกวันนี้ก็เหมือนแต่งงานกันอยู่แล้วนะครับ